โอเคเราจะไปซื้อหวยกัน นะ อ่าฮ่าฮ่า อันนี้แล้วกันพี่คว้ามาแล้ว
โอเคครับผม
500พี่
จ้ะ ขอได้ลุ้นเนาะ
ครับ
มันไม่แน่หรอกครับมันออกได้ทุกตัวแหละ
ทุกตัวมีสิทธิ์
ใช่ทุกมีสิทธิ์ออกได้ทุกตัว อย่าบอกว่าอันนั้นดังอันนี้ไม่ดังอย่าไปพูดเลย เพราะไอ้ที่ดังๆไม่เห็นจะออกเลย
เออ ก็เหี้ยวกันมาเยอะนี่
โอ้ย อีกร้อยหนึ่งนะครับผมไปหนึ่ง
โอเคพี่เอ้ย
เดี๋ยวไปหนึ่ง
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
อีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง ผมกำลังหาอยู่ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับ นี่ได้มาแล้วนะ โอ้ โยนดีมีลุ้นนะบอกเลย โอเคไว้เจอกันใหม่